นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและป่าทึบ มีบ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวริมป่าลึก ชาวบ้านต่างเรียกมันว่า บ้านไร้คน เพราะไม่มีใครอาศัยอยู่มานานนับ10 ปี แต่ก่อนนั้นเคยเป็นบ้านของหมอผี ชื่อขุนพรหม ผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องเวทมนต์คาถา และการติดต่อกับวิญญาณ ว่ากันว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิต ขุนพรหมก็เริ่มหมกมุ่นในศาสตร์มืด เขามักจะได้ยินเสียงกระซิบจากผีในป่าช้าเก่าที่ได้อยู่หลังบ้านของเขา เขาจึงได้เริ่มขุดหลุมศพเอากระดูกผีมาต้ม ท่องคาถา และใช้เลือดสดจากสัตว์หรือแม้แต่มนุษย์เพื่อใช้ในการทำพิธีลึกลับของเขา จนชาวบ้านต่างก็พากันกลัว และในคืนหนึ่ง ขุนพรหมก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือแต่เพียงรอยเลือดที่ได้แห้งกรังอยู่ในกลางห้องพิธีกรรม ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย เพราะต่างก็เจอกับเรื่องประหลาด ทั้งเสียงคนเดินตอนดึก เสียงสวดแผ่เมตตาในคืนเดือนดับ หรือบางคนถึงกับเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนมองออกมาจากหน้าต่างบ้าน จนกระทั่งเมื่อ3 ปีที่แล้ว ได้มีกลุ่มวัยรุ่นจากในเมือง5 คน ซึ่งก็อยากจะลองของ เขาได้เลือกบ้านของขุนพรหม เพื่อเป็นสถานที่ถ่ายคลิปลองของตอนตี 3โดยตั้งใจว่าจะอยู่ค้างคืนสักคืนหนึ่งเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าผีมีจริงไหม ในคืนแรกที่ไปถึง บรรยากาศในบ้านก็เย็นเฉียบถึงแม้จะเป็นฤดูร้อน หน้าต่างทุกบานปิดสนิทแต่ลมเย็นกลับพัดโชยมาตลอดเวลา กลิ่นสาบเหม็นอับคลุ้งในบ้าน และตามผนังก็มีรอยขีดเขียนเป็นอักขระโบราณคล้ายยันต์ ปรากฏให้เห็นเรืองแสงจางๆเมื่อโดนแสงจากไฟฉายส่อง เวลาตี 2หนึ่งในกลุ่มชื่อปัน ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ด้านหลังบ้าน พอปั้นได้เดินไปดู กลับเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนหันหลังอยู่ใต้ต้นโพ เธอผมยาวถึงเอว ใส่ชุดไทยเปียกโชกเหมือนเพิ่งจะขึ้นมาจากน้ำ ปั้นก็ได้ร้องถามว่า พี่เป็นใคร แต่หญิงสาวก็ไม่ตอบ เธอหันหน้ากลับมาอย่างช้าๆ ปรากฏใบหน้าที่เน่าเปื่อยและเต็มไปด้วยหนอนที่ใส่อยู่เต็มเบ้าตา ปั้นกรีดร้องแล้วเป็นลมหมดสติไป คนอื่นๆก็ได้วิ่งออกไปดูแต่ก็กลับไม่พบใคร ร่างของปั้นนอนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลง และมีรอยเล็บยาวกรีดที่คอของเขาเป็นทางยาว พวกเพื่อนๆที่เหลือก็พยายามจะหนี แต่รถที่ขับมาก็สตาร์ทไม่ติด โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แบตเตอรี่หมดทุกเครื่องในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็ได้ติดอยู่ในบ้านนั้นจนเช้า ในคืนที่สอง พวกเขาเริ่มเห็นเงาเดินไปมาอยู่นอกหน้าต่าง ได้ยินเสียงเคาะประตูตอนตี 3และตอนตี 4ทุกคนก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงคนสวดคาถาอยู่ข้างหู ปิยัง มะมะ ซึ่งเสียงนั้นก็ได้สวดซ้ำไปซ้ำมา พวกเขาทั้งหมดจึงได้รีบหนีออกจากบ้านทันทีเมื่อฟ้าสาง แต่ว่าชีวิตของพวกเขาก็ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกเลย คนที่ชื่อเอกก็ได้เริ่มละเมอพูดเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ และได้ขีดเขียนอักขระเต็มผนังบ้านของตัวเอง เขาค่อยๆซูบผอมลงทุกวัน เหมือนกับว่ากำลังถูกดูดวิญญาณ เบลซึ่งเป็นแฟนของเอก ก็ได้ฝันถึงหญิงสาวในชุดไทยทุกคืน และมักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยช้ำที่เป็นรูปนิ้วมืออยู่ที่ต้นคอ ภายใน1 ปี ทุกๆคนในกลุ่มก็ค่อยๆเสียชีวิตอย่างลึกลับทีละคน ยกเว้นแต่โบ๊ทผู้ที่เล่าเรื่องนี้ในรายการเล่าเรื่องผีทาง YouTube ซึ่งคลิปนั้นก็ได้จบลงพร้อมกับเสียงแปลกประหลาดในตอนท้าย คล้ายกับเสียงกระซิบว่า ใครที่ฟังเรื่องนี้ อีกไม่นานก็จะได้มาอยู่ด้วยกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องบ้านไร้คนในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผม ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ